เดี๋ยว
4 ปีกว่า
ว่าจะไม่ร้องแล้วนะเนี่ยมันก็กันขึ้นมา
ครับ
ก็อยู่กับเมเดย์มาเนี่ย
4 ปี
4 ปี 4 ปีแล้วก็
ไปอยู่กับย่า ยินย่าชี
ช่วยหน่อย
ทิชชู่ทิชชู่
ความจริงว่าจะไม่ร้องอะเนี่ยมานั่งมานั่งแล้ว คือ เดี๋ยวผ่อนหายใจก่อน พูดไม่ออก จะร้อง คือว่าจะไม่ร้องแต่ว่าจะบอกว่า คือมีปัญหาอะไรเนี่ย พี่เด่งกับเมเดย์เขาว่าป้าจะไปตลอดไปกับพี่เด่งเมเดย์เนี่ยตั้งแต่แรกมาคือ ตั้งแต่ยังไม่ย้ายมาที่เนี่ยเวลาไปทำกิจกรรม ก็จะไปกับพี่เด่งเมเดย์ เวลาที่ยอดวิวตกอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะช่วยดันช่วยอะไร คือมันก็มีเหมือนที่พี่เหน่งบอกอะไรว่าบางทีก็มี ง้องแงงกันบ้างมีอะไรกันบ้างแต่เราก็ คือเราคุยไงพอมีอะไรปั๊บเราก็คุย มันก็ผ่านมาเรื่อยๆทุกอย่างเนี่ยมันก็คือมีทั้งล้มลุกคลุกคลานแล้วก็มีทั้งยิ้มมีทั้งหัวเราะร้องไห้มาด้วยกัน ก็คือ หลายๆคนอาจจะบอกมัน รู้สึกผูกพันกับเมเดย์แต่ว่าสำหรับป้าเนี่ยป้าว่าป้าน่าจะมากกว่าทุกคนเพราะว่า มันเผชิญปัญหามาทุกอย่าง กับ เมเดย์เนี่ยเยอะมากแล้วก็ บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า คือรักเขาเหมือนน้องสาวตั้งแต่ต้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาบางทีก็เขามีปัญหากับลุงมีอะไรกับลุงเนี่ย ป้าก็จะบางทีก็หมั่นไส้ลุงมากกว่าหมั่นไส้เมเดย์บางที แต่ว่า ก็ อยากจะบอกว่า คือเขาออกไปในตรงนี้เนี่ยเขาไปเพราะว่าเขามี หน้าที่การงานที่ดีมีอนาคตที่เขามองเอาไว้เขาเป็นคนมองกันไกลแล้วก็ อยากจะบอกว่า ขอบคุณสำหรับการดูแลป้าตั้งแต่คนที่ ไม่รู้แล้วก็ ไม่รู้กฎระเบียบอะไรต่างๆนานาใน YouTube แล้วก็ การทำคลิปทำอะไร ก็ วันนี้ผูกแขนไม่ได้ใส่ตังอะไรเพราะว่าคิดว่าวันที่เขาคลอด วันที่เขาคลอดป้าจะไปผูกแขนหลานไงเพราะว่ามันจะได้บอกว่าโอเค คือเราจะต้องได้เจอกันนะวันที่ หลานคลอดอะไรเงี้ย เพราะวันนี้ก็เลยไม่ผูกใส่ตังอะไรก็ผูกแขนก็อวยพรให้เขาทำกิจการอะไรก็เจริญรุ่งเรือง มันก็อดไม่ได้ที่จะบอกว่า คือเคยเดินมาด้วยกัน เคยไปนู่นสตช.เคยไปอะไรแบบทุกอย่างเลยนะทุกคน มันลื้อมาหมดได้ไม่มันจำไม่เคยลืมเมื่อนั้นเนี่ย ส่วนที่ดีก็ดี ส่วนที่ไม่ดีก็มีเพราะฉะนั้นทุกคนก็ มันมีในตัวของคนเราอยู่แล้วก็อยากจะบอกว่าอยากให้พี่หนิงมีความสุขกับครอบครัวของตัวเองสักทีนะเพราะว่าอยู่กับลุงกับป้ามาก็นานมาก บางคนยูทูบเบอร์ก็เหมือนกันบางคนมีบ้านก็แทบจะไม่ได้กลับบ้าน ก็บางทีหยุดปีใหม่บางทีก็จริงๆต้องกลับบ้านปีใหม่สงกรานต์ก็ ต้องอยู่กับลุงกับป้าทุกๆคนก็เป็นอย่างนั้นมาก็คือ4 ปีแล้ว วันนี้ก็ ทุกคนก็ถึงเวลาที่ตัวเองต้องเดินไปข้างหน้ากับชีวิตที่ตัวเองวางไว้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นกับครอบครัว ทั้งลูกน้อยด้วยทั้งครอบครัวพี่หนิงด้วย
ครับ
จบแล้ว
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขอเชิญลุงด้านหน้านิดนึงนะครับ ขอเชิญลุงนะครับ นะ
ผมเองก็นึกเห็นป้าแตนเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้น
นะครับอยากเห็นนะครับกอดกัน
ก็มองว่าป้าแตนก็เหมือนน้องสาวคนหนึ่ง
อยากเห็นกอด
ครับ
ก่อนเนี่ยนะครับอยากเห็นลุงป้ากอด นะครับมันอบอุ่นเลยครับกอด นะครับกอดนึกมันจะเข้าไปในหัวใจนะครับมันจะไม่มี
เอาสักหน่อยเนาะ ก็ที่แรกก็ว่าจะไม่พูดอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ก็พยายามที่จะ ไม่คิดอะไรเยอะ
พูดต่อครับใจเย็นๆพูดต่อได้นะครับใช้เวลานิดนึงก็ไม่เป็นไร
ไม่รู้ตอนเรายืนอยู่อาจจะไม่เป็นอะไรไง
ยังไม่เริ่มเลย โอ้ยลุง
ลุงก็บอกไปลุงอาจจะเป็นคนเสียงดัง
ก็ พยายามเลี่ยงที่จะไปหาคนอื่นนะ ก็สุดท้ายก็ต้องวนมาหาอยู่ดีนะครับก็ไม่อยากจะเอ่ยคำลาอะไรมันมากให้มันมากมายเพราะว่า วันนี้ที่เราจากกัน ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้เจอกัน นะ ก็ ก็ขอยกเอาคำพูดของ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ คำพูดของ แม่นกน้อยนะครับแม่นกน้อย มันมีคำพูดหนึ่งนะของแม่นกน้อยที่บอกว่า เราจะเป็นเพื่อนเป็นพี่กันตลอดไปนะครับ นั่นคือคำพูดที่ มันน่าจะเป็นคอมเมนต์เนาะในช่องพี่เน่งเอง นะ เพราะลุงจะดู ไลฟ์สดพี่เน่งอยู่ตลอดถ้าเวลาพี่เน่งไลฟ์สดนะ มันก็จะมีคำพูดของแม่นกน้อยที่แทรกเข้ามา ทำให้เรานึกถึงว่า ตั้งแต่วันนี้เรารู้จักกัน นะก็อย่างที่ป้าได้พูดอธิบายเป็นยาวๆเป็นเรื่องๆมานะกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ถึงวันนี้นะครับ มันมีอุปสรรคขวางหนามมีเรื่องให้ได้เล่า ไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานแหละ นะมันก็มีทั้งสุขทั้งเศร้า แล้วก็มีปัญหา ที่ต้องแก้ไขร่วมกัน นะแต่ละพวกเราก็ผ่านกันมาได้ นะคำพูดของแม่น้องน้อยก็จะใช้ได้ ตลอดไปคำว่า เราจะเป็นเพื่อนเป็นพี่กันตลอดไป ไม่ว่าจะออกไปด้วยเหตุผลใดก็ตาม นะครับ เชื่อว่าวันนี้ มันเป็นวันที่เราได้มารวมกัน นะได้รู้จักกัน นะวันนี้เราต้อง แยกกันเพื่อที่จะไปทำหน้าที่ของแต่ละคน นะ ก็พยายามเอาคำพูดของแม่น้องน้อยมีชัยโย มาต่อยอด ทางความคิดของตัวเอง เพราะแม่น้องน้อยนี่จะเป็นตัวอย่าง นะที่ดีให้ ได้ติดตาม นะ มีคำสอนในช่องของแม่นกน้อย ถ้าใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปกดติดตามนะครับช่อง แม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงนะครับ ซึ่งจะมีคำพูดที่เป็นเอกลักษณ์ของแม่นกน้อย นะใครที่อยากจะพัฒนา ชีวิตตัวเองอยากจะพัฒนาเรื่อง สติปัญญาตัวเองก็ลองเข้าไปดูนะครับลุงก็จะเข้าไปดูของแม่น้องน้อยอยู่ตลอด นะครับก็ถือว่าเป็น คำพูด นะที่เก็บเอามาต่อยอดแล้วก็แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่าน ที่อยู่ เบื้องหลัง ที่คอยพูดคุยโทรศัพท์พูดคุย นะอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ก็ต้องขออภัยท่านด้วยนะครับไม่อยากจะให้ ท่านคิดมากนะ เพราะว่าลุงช่างจะ คอยทักทายแล้วก็พูดคุยกับผู้ใหญ่ใจดีที่เขามาอยู่ชุมชนเรา นะก็พูดคุยกันแล้วก็ ไม่อยากจะพูดเยอะ อยากจะแสดงหรือว่าคำว่าแสดงด้วยการ ทำในสิ่งที่ แม่ๆเหล่านั้นเขาอยากให้เราเป็น เขาอยากให้เราเป็นคนดีอยากให้เรา มองไปข้างหน้าอย่าไป คิดเล็กคิดน้อยนะวันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะพี่หนึ่ง แล้วก็น้องเมย์จะได้ เดินทางไปที่อำนาจเจริญเพื่อที่จะไปทำธุรกิจ ที่เป็นธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ นะที่ทำกันมายาวนานนะก็ อวยพรนะให้พี่หนึ่งแล้วก็เมเดย์นะครับพบแต่ความสุขความเจริญ นะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกๆประการนะครับก็ คงอีกไม่นานเนาะ เราก็จะ ได้มีโอกาสเห็นครอบครัว ที่เต็มรูปแบบของพี่หนึ่ง นะซึ่งพี่หนึ่ง รอมาเกือบครึ่งชีวิตแล้วมั้ง นะก็จะหลักห้าเท่าๆกันแล้วนะ วันนี้ก็ ขอบคุณนะขอบคุณพี่นวัดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้คำแนะนำนะครับให้เราทำในสิ่งที่ดีๆ ให้โลกจดจำนะครับ ก็ มีนี่แหละของดีที่ สั่งสมมาก็ปีที่แล้วนะเอาให้พี่หนึ่งไป ดูแลสุขภาพเป็นน้ำผึ้ง นะเป็นน้ำผึ้งบริสุทธิ์ ที่เก็บไว้สะสมไว้มอบให้กับคนที่สำคัญเท่านั้น นะก็เหลืออยู่แค่2 ขวดนะ ไม่รู้ใครจะเป็นคนได้นะขวดนี้ก็ เป็นขวด ที่มอบให้กับพี่หนิงแล้วก็น้องเมย์เอาไว้ ไปดูแลสุขภาพนะฝากให้คุณแม่ด้วยนะครับเพราะว่าคุณแม่ เป็นคนที่ เป็นบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่งที่เลี้ยงดูลูกได้ดีนะทั้งสองเลย นะครับก็ เอาประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าพูดเยอะบางทีมันก็จะนะ มันจะออกไปเยอะหลายอย่างนะครับ ก็ ขอบคุณชาวบ้านนะครับขอบคุณผู้นำชุมชนผู้ใหญ่วณิชนะครับผู้ใหญ่เหมา ผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์บุญมีผู้ใหญ่เทิดศักดิ์บุญวิเศษนะครับแล้วก็ ชาวบ้านทุกคนนะครับที่มารำ นะครับ วันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะ